กระเช้าสีดำเห็นไหมฮะ
อะไร
อ๋อ
คนที่รอดเหรอ
กระเช้าสีดำนะครับมีเจ้าที่ลงไปเสริมนะครับ
มันที่หน้าประตูตรงหน้าประตูอ่ะหน้าประตูตรงนี้ที่
แล้วก็ข้างล่างนะครับเหมือนเจ้าที่กำลังขุดอะไรสักอย่างนะครับ
ข้างในเหรอ ข้างในที่เขามีสัญญาณ
มีเจ้าที่ไปเสริมแล้วนะครับ
GPS จับ
บนกระเช้านะฮะ
แล้วก็ มันจะอยู่ด้านในนะ
นี่ฮะ
ไม่ใช่ที่
ไปเสริมไปช่วยกันอีกนะ
สัญญาณ
ผมเห็นหมวกเหลืองๆสองท่านนะครับหมวกเหลืองๆสองท่านนะ
ด้านใน ว่ามีแล้วก็มีเสียด้วย
ตอนนี้เท่ากับว่า เห็นหมวกเหลืองทั้งหมดเท่ากับเห็นหมวกเหลืองเนี่ยเท่ากับ
นะ
สองท่านนะครับในกระเช้านะครับ
ตอนนี้มีลมกับสัญญาณอยู่แล้วก็
นี่ฮะ
ไอ้เสื้อ
ตอนนี้เจ้าที่เข้าไปสมทบบนยอด ซากตึกที่หักพังนะบนยอดตึกนะครับอีกสองท่านนะครับ
ตัว แล้วก็มี
อยู่บนกระเช้าลงไปแล้วฮะ
โดรนอ่ะเดี๋ยวมันก็จะบินขึ้นนะ แล้วศพมีใครอยู่ตรงไหน ใจพักนะ คือบางคนก็มันมีโพรงนะแต่บางคนคือเสียจะไม่มีสัญญาณ
เจ้าหน้าที่เจอสัญญาณชีพโอ้เป็นข่าวดีนะครับขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับขอให้มีผู้รอดนะครับขอมีผู้รอดนะครับ
เราก็มีแจ้งนะว่ามีสัญญาณ มันจะมีโดรนแล้วรอ
ให้เป็นสีเขียวนะครับ
สองนะครับ
ตอนนี้นะครับ
เวลาเครื่องนะผมสังเกตนะถ้าเกิดว่าเครื่องโดนถูกจับ
ผม แจ้งมาว่าเจ้าที่
คือเขาจะใช้สัญญาณเข้าไป
พบสัญญาณชีพบนยอดตึกที่ถล่มลงมา
ถ้าไม่อย่างนั้นนะเขารื้อออกมาไม่ได้
ตอนนี้เจ้าที่มาสมทบอีกสองท่านนะครับ
เขาขุดออกไปนิดนึงก็จะขุดแล้วก็ไม่มีโพรง
เอ้า คล้ายๆกับยกอะไรขึ้นบนกระเช้า หรือว่าเป็นผู้ที่รอด
อยาก
หรือเปล่านะครับที่เป็นสีเขียวหรือเปล่า
ยอดคน
คล้ายกับยกของบางอย่างขึ้นบนกระเช้าครับ
มันคืออันนี้มันจะมี
หรือว่าเป็นผู้ที่รอดหรือเปล่าครับเป็นผู้ที่เป็นสีเขียว
สัญญาณนะว่าตรงไหนอ่ะ
อ๋อนะครับนี่ฮะ
มีสัญญาณ
คล้ายกับยกอะไรขึ้นบนกระเช้าฮะ โอ้เอานะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ คล้ายกับยกอะไรบนกระเช้าขึ้นกระเช้า ดูกันครับดูกันครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่เห็นก็ฟังผมรายงานนะครับตอนนี้เท่ากับเราจะเห็นว่าเหมือนกับเจ้าที่ยกอะไรนะครับขึ้นนะเท่าที่ดูเหมือนขึ้นกระเช้า
ถามว่าไงครับผม จริงๆครับถามจริงๆนะครับ
หรือว่ายกผู้บาดเจ็บขึ้นกระเช้า
ลองเข้าไปดูโปรไฟล์ได้นะครับ
นะ นี่ครับตอนนี้ฮะ
เป็นคนภาคไหนนะ
เราส่งกำลังใจกันขอให้เป็นสีเขียวนะครับขอให้ที่เจอเป็นสีเขียวนะ
ภาคนะ เข้าไปดูในโปรไฟล์นะครับมีตัวตนของอยู่นะ
โอ้โห
ทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนนะ
เนี่ยครับ บนยอดตึกที่ถล่มลงมาเวลานี้ฮะ
อยากไปดูหน้ามือถือก็ได้นะ
เป็นสีเขียวหรือเปล่านะครับ
หรือว่าไปดูในโปรไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะครับไปดู
เป็นผู้ที่รอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อสักพักนะครับผมเห็นเหมือนกับเจ้าที่นะครับ
โอ้
ฝุ่นนี่คุ้งกระจายบนยอดนะ
เห็นอยู่จ้า
เหมือนเจ้าที่ขุดอะไรบางอย่างนะฮะหรือว่าช่วยผู้ที่ติดอยู่ตรงซากตึกตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ
ถามเขา คนอ่าน ถามอะไรเอ่ย
ซูมได้ไหม โอ้ เต็มที่เท่านี้แล้วครับผม
ได้สัมภาษณ์แล้วข้างในครับข้างในครับ
แต่โอ้นะครับ เห็นนะฮะ
ถามว่าไงครับคุณแม คุณเหมียวคุณเหมียวว่าไง
ครับ
ถามมาใหม่ถามมาใหม่
มีแสงไฟจาก
รออยู่
ไฟฉายจากสปอตไลท์
คอมเมนต์เยอะนะครับอ่านไม่ทันแล้ว
แต่เหมือนกับยกอะไรขึ้นบนกระเช้านะครับ
คนท้องถ่ายด้านล่างนะครับคนท้องนะครับก็เหนียว
เหมือนยก อะไรขึ้นบนกระเช้า รอดู
เจอน้องโมหรือยังชื่อไม่แน่ใจ
นี่รายงานขณะนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีของวันที่
วันนี้มีใช่มีงูครับผม
30 นะครับมีนาคมนะครับ 2 ทุ่มนะเวลานี้นะครับเจ้าที่
วันนี้เจอทั้งหมดอยู่4 คนนะครับรวมที่มาด้วยก่อนจะไปไหนนะ
เข้าไปสมทบอีก2 ท่านนะ หลังจากครั้งแรกไปอีก 2นะ
แต่ว่าถ่ายทอดสดให้ดู
ขึ้นทีละ2นะครับ
วันกีฬานะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าผมดูจากหมวกนะที่ใส่นะครับสีเหลืองนะครับเท่ากับว่าตอนนี้มีเจ้าที่อยู่บนยอดตึก
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคุณโนเหมียวว่าไงครับถาม
นะฮะ
รอคำถามอยู่นะ
4 ท่านนะครับยอดตึกที่ถล่ม4ท่านนะฮะ
เดี๋ยวกำลังจะลงไลฟ์นะครับอีก5 นาทีนะ
ตอนนี้ฮะ
อีก5 นาทีจะลงไลฟ์นะครับ
มีไฟสีแดงด้วยครับ
เจอกี่คนแล้วนะครับทั้งหมด20 คนนะ อย่าลืมฝากกดติดตามก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา
ตอนนี้ฮะ
9 โมงนะครับผมจะมาที่
เป็นสัญญาณชีพนะครับ
9 โมงนะพรุ่งนี้ ใครนะครับ
ผู้รอดชีวิตที่
ใครที่อยากดูสี
กำลัง
ไลฟ์สดนะ
ช่วยเหลืออยู่นะครับตอนนี้
ทำแบบนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมานะครับพรุ่งนี้จะมาประมาณ9 โมงนะ เห็นไหมบนยอด เขา ปูนะมีคนอยู่นะ2 คนหรือเปล่า ตอนนี้นะครับมีโอกาสติดตามอีก10 นาทีนะครับผมจะกลับบ้านแล้วนะ
นี่ครับตอนนี้ฮะ
11นะครับเขียวแปดนะอยู่ข้างบ้านใช่ครับผม
ก็เห็นแสงไฟจากไฟฉายเป็นระยะระยะนะ รอดูว่า
สำหรับใครที่อยาก
บนกระเช้าจะมีใครนะครับ
มาไลฟ์ให้ดูนะครับก็อย่าลืมนะครับ
เป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับรอติดตามกัน
มาไลฟ์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผม9 โมงมาเจอกันนะครับผม
วันนี้เจอกี่เคส 20 ครับ20ดำ11นะฮะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
อ๋อเกมก็เลย
อยาก
อัพเกม
อ่า
ตอนนี้เครื่องสับเกตแล้ว
ใครทันใครทันใครทัน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ3 นาทีจะกลับบ้านแล้วเด้อ
อาวุธเกต
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะได้เจอกันนะครับ
นี่ครับตอนนี้
ใครอยากดูมากก็
เจ้าที่ด้านบนนะครับ
ประมาณนะครับ
ด้านบนนะครับตอนนี้
ภาพชัดเสียงชัดนะครับตามแล้วขอบคุณครับ
ก็ เหมือนกับ ยกอะไร ขึ้นบนกระเช้าหรือเปล่าเราไม่ทราบนะเป็นผู้บาดเจ็บหรือเปล่า
ภาพ นี้นะครับไปต่อช่องโอเคนะครับผม เพราะว่าอยู่ไกลนะครับผมมาตั้งแต่
โอ้นะครับ
9 โมงแล้วนะ
เอา
2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นหมวกสีเหลืองนะฮะเดี๋ยวผมลองซูมอีกทีนึง
ตอนนี้2 ชั่วโมงแล้วนะผมก็มาที่นี่นะ
ลองซูมอีกทีนะฮะ
นะครับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับติดตามแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน9
เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นนะ
โมงนะครับ
เห็นแสงไฟขมุกขมุบไหมฮะ
มากขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ชัดๆแบบนี้เลยนะ
กำลังใช้เครื่องเจาะลงไปค่ะอ๋อเราเป็นเครื่องเจาะแล้วครับ เป็นเครื่องเจาะลงไปนะครับ
แน่นอนนะครับ
แสดงว่าเจอร่างของ คนใช่ไหมครับที่รอดชีวิตใช่ไหมฮะ โอ้แสดงว่าเจอคนรอดชีวิตอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับขอแก้ข่าว ยังไม่ได้ยกขึ้น เศษปูนนะครับเป็นการช่วยนะครับเป็นการช่วยนะครับผู้ที่รอดชีวิตนะฮะ ตอนนี้รถข้างๆผมก็รถ10 ล้อกำลังขนเศษปูนออกจากพื้นที่นะครับ1เที่ยวแล้วนะฮะ แล้วก็ข้างบนมีเจ้าที่กำลังช่วยเหลือ คนนะที่อยู่ข้างบนนะครับ
2 ชั่วโมงนะขอบคุณมากนะขอบคุณเช่นกันนะครับผม
ที่ เห็นแจ้งมาว่าเป็นสีเขียวนะครับยังมีสัญญาณชีพนะครับ ตอนนี้นะฮะ
ขอบคุณทุกการติดตาม
เราก็ลุ้นใจจดใจจ่อครับ
ก็ขอบคุณแชร์ ก็อีกอย่างเลยนะขอบคุณสำหรับ
ตอนนี้เจอสัญญาณชีพนะครับของผู้รอดชีวิตบนยอดตึกที่ถล่มลงมาที่สูงประมาณ 8 ชั้นนะครับ
สุดท้ายนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีฮะ ที่เราเจอ นะผู้รอดชีวิตนะครับ
คอมเมนต์เลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศค่ำคืนนะของวันที่ 30 นะฮะมีนาคม 2568 นะครับเวลา 2:29 น.
วันนี้นะครับ
นะครับตอนนี้รถพยาบาลเข้าไปรอ standby นะครับ เข้าไปรอ standby นะครับตอนนี้รถพยาบาลวิ่งเข้าไปรอ standby นะฮะ
พรุ่งนี้นะครับ9 โมงเช้านะครับ
ตอนนี้วิ่งเข้าไปรอ standby ครับ น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตครับ
นี้นะครับ
เพราะว่า
ตัวก่อนนะ
ตอนนี้ เตรียมนำส่งโรงพยาบาลนะฮะ
โอเคนะ
รถพยาบาลวิ่งเข้าไปแล้วครับ
ไลฟ์แล้วก็ยังติดตามได้อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับรอ
นะฮะเดี๋ยวก็รอตอนที่เขายกลงมา
รอด9นะครับรอด9